สวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นม.2 ทุกคนนะครับวันนี้วิชาวิทยาการคำนวณนะครับเราจะมาเรียนเรื่องตัวดำเนินการนะครับ หรือว่า Operator ในภาษา Python นะครับ ตัวดำเนินการ Operator คือกลุ่มของเครื่องหมายนะครับ หรือสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้สำหรับการเขียนโปรแกรม เช่น ตัวดำเนินการในที่นี้จะเป็นยกตัวอย่างเช่นเครื่องหมายบวกนะครับ เป็นตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ ที่ใช้สำหรับการบวกตัวเลขเข้าด้วยกันนะครับ หรือตัวดำเนินการอีกประเภทหนึ่งคือยกตัวอย่างเช่นเครื่องหมายมากกว่านะครับ เป็นตัวดำเนินการเพื่อใช้ในการเปรียบเทียบค่า 2 ค่า เช่น มากกว่า น้อยกว่า เท่ากับหรือไม่เท่ากับนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะครับสไลด์ถัดมานะครับ ยกตัวอย่างตัวดำเนินการนะครับ assignment operator คือตัวดำเนินการที่เป็นพื้นฐานสำหรับในการเขียนโปรแกรมทุกๆโปรแกรมนะครับ คือตัวดำเนินการในการกำหนดค่านะครับการกำหนดค่าตัวแปรนะครับ เราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับนะครับ ใช้สำหรับกำหนดค่าตัวแปรยกตัวอย่างเช่นภาษา Python นะครับ a เท่ากับ 3 เพราะเราจะสังเกตนะครับ การกำหนดค่าตัวแปรในกำหนดง่ายมาก ใช้เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ใส่ค่าได้เลยชื่อตัวแปรนะครับก็จะใช้ในกฎของการตั้งชื่อตัวแปรนะครับ แล้วก็กำหนดค่าเข้าไปนะครับตัวนี้จะเป็นอย่างเช่นเป็นตัวเลขนะครับ เป็น int integer นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบทศนิยมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกำหนดเป็นค่าตัวอักษรนะครับ เป็น character นะครับ เป็นตัวอักษร name เท่ากับ meteo นะครับ อันนี้ตัวแปรแบบเป็นแบบ list นะครับ ก็คือจะอยู่ในวงเล็บปีกกาตัวนี้ก็จะเป็นมีสมาชิกก็คือ 2 5 8 10 นะครับ 24 แล้วก็มีการใช้ตำแหน่งนะครับในการบอกค่าของเครื่องหมายต่างๆนะครับตัวแปรกำหนดเป็นทั้งตัว x ตัว y นะครับ มีตัวแปร 2 ตัวนะครับกำหนดค่าแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้เป็นการกำหนดค่าตัวแปรนะครับ แบบ assignment เนาะสไลด์ถัดมานะครับ arithmetic operator นะครับ หรือว่าตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ คือการใช้ตัวดำเนินการสำหรับการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เช่น การบวก การลบ การคูณ การหารนะครับนอกจากนั้นนะครับ ภาษา Python ยังมีตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์เพิ่มเติมเช่น การหารเอาเศษ modulo นะครับ การหารแบบเลขจำนวนเต็มนะครับ การหารแบบยกกำลังเป็นต้นยกตัวอย่างเช่นเครื่องหมายบวกนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือ addition ตัวอย่างเช่นนะครับ ตัวแปร a บวก b นะครับ ก็ลองดูตัวอย่างนะครับนี่เครื่องหมายลบก็ a ลบ b เครื่องหมายดอกจันนะครับ คือจะเป็นเครื่องหมายคูณนะครับ ในคอมพิวเตอร์ก็จะใช้เครื่องหมายดอกจันแทนนะครับ a คูณ b นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องหมายหารนะครับ division ก็คือหาร เราจะใช้แบบนี้ a หารด้วย b นะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ก็คือ modulo นะครับ ก็คือการหารเอาเศษนะครับ คือเอาเศษนะครับ ไม่ใช่เอาผลจากการหารเนาะโอเค อันนี้เป็นยกตัวอย่างของตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์ในภาษา Python นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างของการใช้เครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นะครับ a กำหนดค่าตัวแปรก่อน a เท่ากับ 5 b เท่ากับ 3 นะครับ print คือคำสั่งแสดงผลผ่านทางหน้าจอนะครับ a บวก b เท่ากับตรงนี้ก็คือเอาค่าตัวแปร 2 ตัวมาบวกกัน 5 เราก็แทน 5 นะครับ 5 บวก 3 แล้วตัวแปรภาษามันก็จะบวกให้นะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างลองดูผลลัพธ์นะครับ ลองดูผลลัพธ์เดี๋ยวคุณครูลองทำให้ดูนะครับ เป็นยกตัวอย่างเนาะคุณครูลองเขียนโปรแกรมนะครับ ตามในที่ตัวอย่างเนาะ a เท่ากับ 5 นะครับ เว้น b เท่ากับ 3 นะครับ print วงเล็บเปิดนะครับ double quote a บวก b เท่ากับนะครับ A บวก B ตัวแปรเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ก็เป็น case sensitive นะครับ คุณครูลองแสดงผลนะครับ กดปุ่ม play ชึบ A บวก B เท่ากับ8นะครับ ผลลัพธ์ถูกต้องไหม5บวก3เท่ากับ8อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ลองอีกสักตัวอย่างหนึ่ง print เอาเป็น A mod ด้วย B นะครับ ลองดูอีกสักคำสั่งหนึ่ง print เดี๋ยวครู A mod นะครับ หาเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ B เท่ากับ A mod B ลองดูนะครับ ผลลัพธ์ก็คือ 2 มันได้ 2 ได้ยังไงนะครับคุณครูยกตัวอย่างก่อนนะครับ 5 หารด้วย2นะครับ 5 หารด้วย2เดี๋ยวคุณครูลอง ทดให้ดู 5 หารด้วย2 5 หารด้วย2นะครับลายมือสวยมาก 2 2อะไรได้ 5 2 2 ได้ 4 ใช่ไหมครับ 5 โอ้ โทษ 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 เอาใหม่ เอาใหม่ 5 หารด้วย 3 5 นะครับ หารด้วย 3 คุณครูใช้เมาส์นะครับ 3 1 เป็น 3 5 ลบ 3 เหลือ 2 นะครับ ตรงนี้คือคำตอบนะครับคำตอบของเครื่องหมายมอด ตัวนี้นะครับ ก็คือจะได้ 2ผลลัพธ์ ก็จะเป็น 2 นะครับ แบบนี้ โอเคนะ อันนี้คือเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์นะครับ ต่อไปเป็นตัวแปรเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบ comparison operator ตัวดำเนินการเปรียบเทียบ ใช้สำหรับเปรียบเทียบค่านะครับ หรือว่าค่าตัวแปร ซึ่งผลลัพธ์นะครับจะออกเป็น จริงกับเท็จนะครับ หรือเรียกว่า true กับ false นะครับ จริงก็คือ true เท็จก็คือ false นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เครื่องหมายน้อยกว่านะครับ less than น้อยกว่า a น้อยกว่า b นะครับ เช่น 2 น้อยกว่า 5 จริงไหมนะครับ ตัวนี้ก็จะได้คำตอบเป็นอะไรเอ่ย เป็นจริงนะครับ เพราะว่า 2 มีค่าน้อยกว่า 5 ตัวนี้ก็จะได้เป็น true นะครับ อันนี้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ or นะครับ a น้อยกว่าหรือเท่ากับ b ใช่หรือไม่นะครับ อ่านแบบนี้นะ ยกตัวอย่างอันนี้อีกอันนึง a เท่ากับ b ไหม จะใช้เครื่องหมายเท่ากับเท่ากับนะครับเพื่อเปรียบเทียบค่าของ a แล้วก็ค่าของ b ว่ามันเท่ากันไหมนะครับ อันนี้คือไม่เท่ากับ เนาะ อันนี้คือเครื่องหมายเปรียบเทียบเดี๋ยวครูยกตัวอย่างเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ตัวอย่างนะครับ print a print 4นะครับ โทษที 4 เท่ากับ 4 จริงไหมนะครับ ลองคิดในใจ 4 เท่ากับ 4 จริงไหม คำตอบก็คือจริงนะครับ true ตัวนี้ อันนี้คือที่ตัวอย่างที่เขาออกมาให้แล้วนะครับ 1 น้อยกว่า 2 จริงไหม จริงนะครับ ก็คือ 1 มันน้อยกว่า 2 อยู่แล้ว ก็ให้ค่า true 3 มากกว่า 10 จริงไหม นะครับ อันนี้คำตอบเป็นอะไรเอ่ย ไม่จริง ไม่จริงก็คือ false นะครับ false ต่อมา 2 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.5 ใช่ไหม นักเรียนว่าใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ 2 มากกว่า มากกว่านะครับ มากกว่า 1.5 ไม่เท่าด้วยนะครับ ค่าที่ได้ก็จะเป็น false นะครับ โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่าง เดี๋ยวคุณครูลอง ทำตัวนี้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ เป็น คำสั่งเปรียบเทียบนะครับเขากำหนดค่าตัวแปร a เท่ากับ 10 b เท่ากับ 8 นะ เดี๋ยวคุณครูลอง พิมพ์ในโปรแกรมดู เวอร์ชันฟรีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีโฆษณา โปรแกรมของครู พิมพ์ต่อได้เลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะบอกนะว่าชื่อโปรแกรมชื่ออะไร แล้วเดี๋ยวพวกเราไปดาวน์โหลด ทีหลังได้นะครับ a เท่ากับ8 a เท่ากับ 10 โทษที โอ้ย เดี๋ยวลบตัวนี้ออกก่อน ลบตัวนี้ออกก่อน จะได้ไม่สับสนเนาะ A เท่ากับ 10 นะครับ B เท่ากับ 8 นะครับ print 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 y a a ไม่เท่ากับนะครับไม่เท่ากับ b เว้นให้หน่อย จะได้ดูง่ายๆ a ไม่เท่ากับ b ลองดูนะครับ คำตอบก็คือเป็น true นะครับ อ่านยังไงอันนี้ a คืออะไร a คือ 10 10 ไม่เท่ากับ 8 ใช่หรือไม่ ใช่นะครับ 10 มันไม่เท่ากับ 8 นะครับ มันมากกว่าเนาะค่าที่ได้ก็จะเป็น true นะครับ อันนี้คือเรื่องของตัวดำเนินการนะครับ จริงๆตัวดำเนินการเนี่ยมีมากกว่านี้นะครับ แต่ว่า ให้พวกเรา ที่ใช้บ่อยๆนะครับ ก็จะเป็น ตัวดำเนินการทางคณิตศาสตร์เป็นเครื่องหมาย ตัวเครื่องหมายบวกลบคูณหารนะครับ หรือว่าเครื่องหมายเปรียบเทียบนะครับ ต่อมานะครับ คุณครูใช้โปรแกรมนี้นะครับ ถ้าใครใช้ตัว iOS นะครับ ใครใช้ Android นะครับ ก็จะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า PyDroid นะครับ ตัวที่มันเป็นIDE เนาะตัวเขียนโปรแกรมนะครับ ช่วยเขียนโปรแกรม ก็เข้าไปโหลดดูนะครับ อันนี้มันเป็นเวอร์ชันฟรี มันก็จะมี pop-up โฆษณาขึ้นมาเนาะนะครับ ใช้ง่ายๆนะครับ พิมพ์เข้าไป ดูตัวอย่างในสไลด์ก็ได้นะครับ หรือลองพิมพ์ เล่นเองก็ได้นะครับ ไม่ต้อง ทำตามของครูทุก ตัวอักษรก็ได้นะครับ ใครใช้ iOS ก็ ที่ครูใช้อยู่ก็จะเป็น โปรแกรมที่ชื่อว่า Python Programming นะครับ Interpreter หรือเปล่า ถ้าครูจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้นะครับ ลองโหลดมาใช้ดูนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ง่ายๆนะครับใช้ง่ายๆ ตอนโหลดมาเสร็จ ตัวไอคอนมันก็จะประมาณนี้ Pydroid 3 นะครับคลิกเข้ามาก็เขียนได้เลย นะครับเขียนได้เลย อีกอันนึงนะครับข้อมูลของ การเขียนโปรแกรมนะครับ อันนี้แหล่งข้อมูลที่คุณครูเอามานะครับคุณครู เอามาจากเว็บไซต์นี้ นะครับ ก็พวกเราก็ลองเข้าไปดูกดลิงก์ที่คุณครูได้สร้างไว้ให้นะครับคลิกเข้าไปดูมีข้อมูล เพิ่มเติมเยอะแยะเลยนะครับ ก็ลองเข้าไปดูใครที่สนใจเพิ่มเติมนอกจากตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น เรื่องของ โอเปอเรเตอร์อย่างเดียวนะครับหรือว่าเป็นเรื่องของเครื่องหมายอย่างเดียวยังมีอีกเยอะนะครับที่เราจะต้องศึกษาเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาการบ้านนะครับ ส่งไว้ใต้ คลิปนะครับ แล้วเดี๋ยวให้พวกเราทำแล้วก็ส่งคุณครูในเว็บไซต์ที่คุณครูสร้างขึ้นนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้